โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางจะได้ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ at เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงลาลิกาสเปนครับเรอัลโซเซดัดอันดับ สิบสี่ จะเปิดบ้านเจอกับจิโรนาอันดับ สิบแปด โซเซดัด สิบหก แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดบุกไปแพ้อาลาเบสมา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับเซจิโอฟรานซิสโกกุนซือครับขาดตัวหลักอย่างยางเกลเอเรรามิเกลโอยาซาบาวแล้วก็ออรี่ออสคาซันนะครับที่ยังเจ็บตัวหลักก็จอห์นมาตินคุมเกมรับตรงกลางมีคาร์ลอสโซแลนะครับแนวรุกตัวริมเส้นก็กอนซาโลกูเอเดสทาเคฟูซาคูโบแล้วก็คู่หน้าเป็นอูมาซาดิกเล่นกับเตียโกเมนเดสครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่จิโรนาสิบสอง แต้มจากการชนะ สอง เสมอ หก แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดบุกแพ้เอลเช่มาเละ ศูนย์ต่อสาม นะครับมิเชลเนี่ยยังขาดดอนนี่ฟันเดเบกปอตูแล้วก็คริสเตียนซัวนี่กองหน้าตัวเก่าที่ยังเจ็บเกมรับก็นำโดยดาเลบรินตัวเก่านะครับตรงกลางมีอักเซลวิสเซลตัวรุกไบรอันกิลอัสปรียามีวิกเตอร์ซีการคอฟครับแล้วก็วลาดิสลาฟวานัตเจอกันฤดูกาลก่อนเนี่ยโซเซดัดชนะไปกลับในบ้าน สามสอง เกมเยือน หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโซเซดัดเป็นต่อแน่โซเซดัดเนี่ยฟอร์มหลุดแพ้มาสองเกมติดในขณะที่จิโรน่าห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับจริงๆขาดตัวหลักพอกันแต่ว่า ฝั่งของโซเซดัดเนี่ยจะเป็นตัวหลักมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติที่ผ่านมาโซเซดัดข่มจิโรน่ามิดเลยครับแล้วก็เกมในบ้านเป็นจุดแข็งด้วยนะครับวัดใจแล้วโซเซดัดครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์แล้วโซเซดัดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย